อันนี้จะเป็นรถ คันนี้บอกเลยว่าผมจะพาทุกท่านไปดูความเร็ว0ถึง100แล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับว่ามันเสียงจะดังขนาดไหน จะเห็นเริ่มเข้าผ่านด่านแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับชาวเที่ยวครับวันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับวันนี้ผมมาถึงสนาม ที่นี่แล้วสปีดเวย์นะฮะที่นะครับวันนี้เรามีนัดกันกับทาง Nissan มอเตอร์นะครับเรามา test เจ้า นิวนาวาร่าตัวใหม่นะครับซึ่งบอกเลยว่า Pro 4X กับ Pro 2X ผมบอกเลยลูกค้าท่านใดได้ซื้อนะฮะได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มบอกเลยกับเครื่องยนต์ YD23 นะครับเทอร์โบ1ลูกกับ2ลูกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้เราได้แตะแน่ๆคันเร่ง แบบเทพเลย0 1ถึง100นี่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูครับวันนี้เดี๋ยวส่วน ทางด่านต่อไปนะครับจะเป็นด่านของ test ช่วงล่างในเรื่องของ 4 wheel drive นะครับก็อีกโซนต่อไปก็เห็นรถไต่ๆนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนของ test ระบบ disc lock นะฮะเนี่ยนะเขากำลังไต่รางอยู่นะครับอันนี้ผมเดินไปไม่ได้เดี๋ยวอันตราย แล้วส่วนของที่เห็นอยู่นี่คือทีมงานนะครับ ทีมงานนี้ได้การคัดเลือกมาจากทั่วประเทศนะครับ77จังหวัดเรามาเจอกันวันนี้เหมือนกับวันพบญาติเลยทีเดียว อ่ะพอดีมี1คัน Pro 4X นี่คือ สุดยอดยนตกรรมที่ผมพูดไปเมื่อ วานนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดรออยู่ก็ เตรียมพร้อมจับจองผมจองไม่แพงฮะ1,000ก็เอาแล้วครับตอนนี้ มาเลยฮะ Pro 4X ครับ <coughs> ตอนนี้ดาราครับ ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้บอกเลยว่าเสียงเครื่องยนต์ที่มีการ วิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยเสียงจะเงียบมากนะครับเสียงจะเงียบมากเงียบกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับบอกเลยแล้วก็ส่วนของช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะครับช่วงล่างปรับเซตมาใหม่ดีมากๆนะครับแล้ว ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องมีครับที่บ้านต้องมีครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช้นิสสันนาวาร่าโย DC0 หรือว่าเป็นลูกค้า เก่าของนิสสันก็อย่าลืมนะครับเอารถมา turn ได้นะครับกับรุ่นใหม่ผมบอกเลยว่าต่างจากเครื่อง YD25 ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันแน่ๆอันนี้จะเป็นรถ คันนี้บอกเลยว่าผมจะพาทุกท่านไปดูความเร็ว0ถึง100แล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับว่ามันเสียงจะดังขนาดไหน เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงโซนนี้นะครับได้รับความร่วมมือจาก พี่ๆสตาฟอย่าง สุดซึ้ง อยากได้มานานแล้วคลิปนี้ เราดูนะครับนี่คือสนามนะครับอันนี้อยู่ที่สปีดเวย์นะครับ จังหวัดปทุมธานี จะเห็นเริ่มเข้าผ่านด่านแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห เป็นไงฮะ0 ถึง 100ครับ มีแต่เลข11แน่ๆ สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ อาจารย์นะครับสตาร์เจอร์เรา จะพาเรามา ดูเส้น โอ้โหโอ้โห ต้องแท็กซี่ เส้นทางการขับนะครับ บอกเลยว่าช่วงล่างนิ่มมาก
ทางเร่ง มวยเบากว่าเดิม
พวงมาลัย เบากว่าเดิมด้วยนี่อาจารย์บอกว่า
รอ0 ถึง 100นะครับ
0 ถึง 100นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะได้มากดคันเร่งให้ดูนะฮะ กดเลยนะฮะไม่ต้องชะลอเหยียบเลยอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ให้ดูตาเร่งดูตามือ
อาจารย์ทำ เราทำเองได้มากสุดประมาณเท่าไหร่
ทางตรงครับ
ครับ
120พี่ ประมาณถ้า0 ถึง 100ก็ประมาณ 11.3
ประมาณนี้นะโอ้ย
ครับ
11.3 นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
มาดูรอบเปลี่ยนสูงขึ้น
นี่ผมจะให้ดู
เก่า
วันนี้เป็นโอกาสดีจริงฮะ ถ้ามีพิตตี้มาสักคนนี้จะดีมากเลย
ดีเลยครับ
จะแหลมเลยนะอาจารย์นะ
ไม่มีเสียงกรี๊ดกราดหน่อย แต่พี่ตี้นั่งเงียบทุกคนเลยเพราะรถมันดี
ใช่ไหม
รถมันดีเกินไง
ใช่ไหมมันไม่มีแบบความวิวไม่มีเลย
เราไม่มีการโยนไม่มีโยนตัวเลย
นี่นะครับจากปากอาจารย์
โอเค ครับ
กดเลยนะอาจารย์ไปแล้วครับ มันครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับ ไปแล้ว
จะไม่ยกเลยนะผมปล่อยได้เลย
100
120
ชิบหายไม่เบรกด้วยอาจารย์ <laughs> สุดยอด
นี่ช่วงล่างนะครับซับสั่นสะเทือนด้านล่างดูนี่
อาจารย์ผมบอกเลยมันทำไมเทพอย่างนี้
นุ่มนวล เป็นไง
โอ้โห
นี่ผมปล่อยมือด้วยนี่ทุกคนเลย
ดูพวงมาลัยอาจารย์ไม่ได้แตะไม่ได้แตะพวงมาลัยเลยครับนี่ <laughs> อยู่บนแท่นขรุขระนะครับดูนะความแม่นของพวงมาลัย เอาเข้าหนักๆเลยดู จังหวะฮะสับชึบมีเอียดไหมฮะไม่มีฮะไม่มีฮะ โค้งหักศอกหักศอก เอียดไหมครับไม่มีเลยไม่มีเลย เจ๋งมาก ไม่ซื้อไม่รู้จะว่าไงนะครับ
ไอ้ที่พาร์ทเราไม่มีไม่ลอง
เอาละครับอาจารย์บอกให้วิ่ง70กูไม่วิ่งแล้วกูวิ่ง140ไปแล้วครับ <laughs> โอ้สุดยอดครับ โอ้ต่างจากกระบะไอตัวนาวาร่าตัวเดิมเยอะเลยครับ
ยางไม่ร้องเลยนะครับ
ดูนะไม่มีเสียงยางอีทอีทอาร์ตอาร์ตให้ได้ยินเลยนะครับนี่แหละคือ โอ้โห ถลาลมครับไปแล้วครับ แม่นครับ ไปครับ ไปครับอยู่ครับ สุดสุด โอ้โหอาจารย์สุดมาก นี่ คนนี้แหละครับจำหน้าไหมฮะเนี่ยหล่อๆนี่นะฮะ คนนี้นะฮะ
ขายดีแน่นอนครับ
นี่ สาย drift ครับสาย drift นี่อาจารย์แต่ละท่านนี่ได้การฝึกอบรมมาอย่างดีนะฮะบางท่านเป็น จะบอกเลยเป็นนักแข่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้รับเกียรติเป็นคนแรกในการขับ เทียบระหว่างตัวแรก กับตัว ใหม่ของเรานะครับสักพักหนึ่งนะ
ลดความเสี่ยงไว้เยอะเลยครับรถเดิม
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นรถของเราตัวเดิมนะแม่งผมไม่กล้าเหยียบยังไงผมก็แตะเบรกอ่ะ
โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับนี่